勘違いされちゃったっていいよ。君とならなんて思ってたって言わないけどね。近づく空の香りを隣で感じていたいの。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ และวันนี้ผมก็จะมารีวิวของแถมจากขนม bigga นั่นเอง สำหรับคลิปนี้ผมก็นำมารีวิวด้วยกันถึง 2 อย่างเลยนะครับ นั่นก็คือตัวของแก้วน้ำดาบพิฆาตอสูรนะครับ อันนี้ก็จะมีให้สะสม 3 แบบนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่นำมารีวิวเนี่ยก็คือตัวของสแตมเปอร์ดาบพิฆาตอสูรนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีให้สะสมถึง 6 แบบเลยนะครับผม แน่นอนว่าทั้งแก้วน้ำแล้วก็สแตมเปอร์เนี่ยผมก็จัดมาครบทุกแบบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราก็จะได้ดูกันแบบครบๆเลยนะครับ ทั้งแก้วน้ำและสแตมเปอร์ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มดูจากแก้วน้ำกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าแก้วน้ำดาบพิฆาตอสูรอันนี้นะครับ ผมก็ซื้อมาจาก 7-Eleven ในราคาใบละ 69 บาทนะครับ ซึ่งแพ็กเกจของเจ้าแก้วน้ำเนี่ยก็จะมาแบบเป็นพลาสติกใสห่อหุ้มอยู่นะครับผม นั้นเดี๋ยวเรามา ดูกันทีละใบกันเลยนะครับ มาเริ่มจากสีเขียวกันก่อนนะ นี่เลยสำหรับสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นลายของ Tanjiro และเนสึโกะนะ มาแกะกันเลยแล้วกันนะครับ ชืบเรียบร้อยแล้ว นี่ออกมาแล้วนะครับ ตัวของแก้วน้ำดาบพิฆาตอสูรนะครับผมสีเขียว นี่ก็จะมีโลโก้ Demon Slayer นะครับ kimetsu no yaiba นี่ด้านนี้ก็จะเป็นลายของ Tanjiro นะครับ โอ้โห สวยงามมากเลยเนี่ย เป็นแบบ เหมือนลายสกรีนเลยนะครับ สวยๆ อันนี้ก็เป็นเนสึโกะนะครับผม นี่ bigga นะครับบิ๊กวัน มีพื้นหลังด้วยเนี่ย พื้นหลังแบบต่อกันนะครับ นี่ของ Tanjiro ก็จะเป็นเนี่ยลายตารางสีเขียวนะครับ เนสึโกะก็เป็นลายของเสื้อเนี่ยนะครับผมสีชมพู หลอดก็เป็นสีเขียวนะครับ เหมือนฝาเลย ฝาสีเขียวหลอดก็สีเขียวนะ มาลองเปิดกันนะครับ นี่เปิดออกมา หลอดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีวงแหวนอยู่นะเนี่ยไม่ให้หลอดมันหลุดนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นหลอดมันจะไม่หลุดนะครับ ถ้าเราจะเอาออกไปล้างแล้วก็ดึงจากด้านในนะ นี่มันก็จะออกมาได้นะครับ ใส่กลับไปปุ๊บ นี่ไม่หลุด ด้านในแก้วน้ำนะครับ ก็จะมี ขนมแถมมาให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดอบกรอบรสวานิลานะครับ แล้วก็ข้ามไปนะครับ ขนม แหมซื้อแก้วน้ำแถมขนมนะครับ สุดยอดจริงๆ นี่ด้านใน ก็สวยงามนะครับ เนี่ยเป็นแก้วพลาสติกนะครับ ปิดกลับไปนะครับ ปึ๊บ ตอนปิดนี่ก็ หมุนนะครับนี่หมุน เพราะมันหมุนได้นะมันมีเกลียวเนี่ยผมนึกว่ามันดึงออกเลย แล้วมันก็มีเกลียวให้หมุนอยู่นะครับ นี่หมุนเอาปึ๊บเรียบร้อยเท่านี้ก็ปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหก็เห็นมีที่ให้งัดนึกว่าให้งัดอ๋อมันเป็นแบบเป็นรูด้วยนี่แสดงว่าเอาไปห้อยอะไรได้ใช่ไหม นี่เวลาเปิดก็หมุนเอานะครับ ผมเมื่อกี้ผมเล่นงัดเลยดีนะไม่หัก มาหมุนกลับนะครับผมนี่เลย สวยงามนะครับ มาดูชิ้นต่อไปกันดีกว่า สำหรับชิ้นต่อมาก็จะเป็นตัวของ ฝาแก้วสีแดงนะครับอันนี้ก็จะมี3หน่อ4หน่อนะครับตัวละครหลัก มาแกะกัน นี่มาแล้ว อันนี้ก็จะมีโลโก้ Demon Slayer Kimetsu no Yaiba เช่นเดิมนะครับแล้วก็ตัวของเซนิสึนะครับนี่ Tanjiro เนสโกะและ อิโนสุเกะนะครับ สวยงามเลยโอ้แก้วสีแดงนี้สวยเนี่ย นะครับเปิดฝาอะไรได้เหมือนเดิมนะนี่ด้านในมีขนม เอาขนมออกมานะครับ ขนม1ซอง อุ้ยอันนี้หลอดมันเบี้ยวๆปะเนี่ย หลอดงอนะครับไม่เป็นไรช่างมันนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมหมุน ปิด เรียบร้อย โดยรวมก็ถือว่าสวยงามนะครับ แต่ลายท่านี่ท่าเดิมเลยปะเนี่ยใช่ท่าเดิมเลยนะครับ Tanjiro เนสึโกะ ท่าเดิมเป๊ะ มาดูอีกใบกันดีกว่านะครับอีกใบเนี่ยก็จะเป็น สีดำนะครับผมนี่ แกะกันเลย มาแล้วนะครับผม นี่ Demon Slayer Kimetsu no Yaiba นะครับ สวยครับสวยตั้งแต่โลโก้เขาไม่ได้เอาภาค 2 มาเนี่ยภาคย่านเริงรมย์นะครับอันนี้จะเป็นโลโก้แบบ โลโก้ Demon Slayer ธรรมดานะครับผม สวยครับสวยนี่อันนี้ก็แบบโหตัวละครครบเลยนะตัวละครหลักของภาค 2 นะครับก็จะมีเซนิสึ Tanjiro อุซุยนะครับเสาหลักเสียงแล้วก็เนสโกะกับ อิโนสึเกะนะครับ นี่สีดำ สวยงามนะครับ นี่ขนมก็1ซองเช่นเดิมนะครับผม หลอดงออีกปะเนี่ยหลอดงออีกแล้ว <laughs> สรุปหลอด มันงอนะครับมันอยู่ในพลาสติกนานไปหน่อย เราก็จะได้มาครบแล้วนะครับทั้ง3แบบ3ลาย3สีนะครับผม นี่เลยแดงเขียวดำนะครับ นี่ โลโก้มันก็จะอยู่คนละตำแหน่งกันนะครับเนี่ย สวยครับสวย โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวของสแตมป์กันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าสแตมป์นี้นะครับผมก็ซื้อมาจาก 7-Eleven ในราคาชิ้นละ 30 บาทนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่ากว่าจะหามาได้ครบนี่ <laughs> ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ไปหลายที่อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าที่นึงเนี่ยก็มีแบบสีมันไม่ถูกใจนะครับผม เนี่ยคือแบบสีมันจะมาแบบ มันจะมีแค่3สีนะครับ เนี่ยก็คือสีเขียว สีดำ สีแดงนะครับ ซึ่งสีเนี่ยมันจะแรนดอมไปนะ ก็คือสมมุติบางที่เนี่ยเราอาจจะเจอ Tanjiro สีดำนะครับ หรือบางที่เราอาจจะเจอเรนโงคุสีแดงนะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าทุกคนอยากเก็บสีไหนนะครับ อันนี้ผมก็เลือกมาตามความชอบผมแหละนะ Tanjiro สีเขียวเสาหลักสีดำไปนะครับ เท่ดี <laughs> เนซึโกะก็สีแดงนะครับ ส่วน2อันนี้มันไม่มีสีเหลืองกับสีฟ้าไงอันนี้ก็เอาเซนิสึมาคู่กับเนซึโกะนะครับ สีแดง ส่วนเจ้าหมูป่าอิโนสุเกะนี่ก็ไม่รู้เอาสีอะไรละ เอาสีเขียวแล้วกันนะครับ <laughs> ใกล้ๆสีฟ้าดี นะ โอเค นั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับ แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับสแตมป์ทั้ง 6 ชิ้นของเรานะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามีความผิดพลาดอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับมานี่เลยอย่างแรก นี่พอแกะออกมาเราจะได้เป็นขนมรูปหัวใจแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นลูกอมนะครับ คือมันมีรอยปาดก็จริงนะครับเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยแต่ว่าพอแกะออกมามันผมก็รู้สึกมันไม่สวยงามอยู่ดีนะ คือแบบ ตอนแกะมันก็สวยแหละ แต่พอดึงฝาออกมาแล้วใส่เข้าไปใหม่อ่ะ มันคือมันกด อย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันกดตัวของแพ็กเกจลงไป เพราะฉะนั้นใครอยากเก็บแพ็กเกจก็ไม่ต้องแกะขนมออกมากินนะครับ <laughs> นะผมก็เก็บอย่างนี้แหละนะครับผม ไปผ่านไปนะครับสำหรับแพ็กเกจและอีกอย่างหนึ่งต่อมานะครับ ที่ผมผิดพลาดก็คือ ทุกคนจะสังเกตได้นะครับว่าเนซึโกะกับ Tanjiro ผมเตี้ยกว่าชาวบ้านนะครับผมเพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างนี้ครับ นี่ คือฝาเนี่ยมันจะมี2ด้านนะครับ แบบด้านเตี้ยกับด้านลึกนะครับผมซึ่งด้านลึกเนี่ยมันเป็นด้านที่เอาไว้ปิดขนมอ่ะนะครับ เราจะเอาด้านเตี้ยไปปิดขนมมันก็แบบ มันก็ไม่สุดนะครับ เนี่ยมันลงไปไม่สุด และทีนี้คือผมไม่ได้ดูไง แกะออกมาปุ๊บ แกะออกมาแทนที่จะใส่ด้านนี้ ผมไปใส่ด้านนี้ครับ ปึ้ม ไม่ได้ดูไง นี่ โอ้โห แปะ แล้วคือมันพอดีมาก พอดีขนาดที่ว่า ดึงไม่ออกเลยเนี่ย ทุกคน ทุกคนเห็นขอบตรงนี้ไหม มันคือขอบของไอ้ฝาด้านล่างเนี่ย ฝาที่ครอบสแตมป์อยู่นะครับ มันแบบ โอ้โห พอดีเดะ ทีนี้ผมก็เรียบร้อยเลยนะครับ เอาออกไม่ได้ ก็ต้องเก็บอย่างนี้ไปนะครับ โอเค นั้นเรามาดูทีละชิ้นกันใกล้ๆดีกว่านะ เริ่มจาก Tanjiro กันก่อนนะครับ นี่ Tanjiro ก็เป็นลายแบบเหมือนแก้วน้ำเลย ทุกตัวก็ลายเหมือนแก้วน้ำหมดนะครับ นี่ ตัวของสแตมป์ก็ลายเหมือนกับสติกเกอร์นะครับ เป็นหน้าของ Tanjiro เดี๋ยวผมสแตมป์กับกระดาษให้ดูอีกทีนะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดภายนอกให้ครบกันทุกคนก่อนนะครับ มาต่อมาเนสโกะ นี่เนสโกะจัง ปึ๊บ ด้านใน สวยงามนะครับ เซนิสึ สติกเกอร์ด้านหน้าด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับเนี่ยคือจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้นี่เปิดออกมาแล้วมันจะยังไม่เจอสแตมป์ มันจะมีฝาอีกทีนึง แล้วคือเราแบบ เราตั้งโชว์แค่นี้ก็ได้นะครับเนี่ยถ้าเรายังไม่เอาไปใส่อะเนี่ยคือมันตั้งโชว์แค่นี้ได้ คือฝานี้มันแทบไม่จำเป็นเลยนะครับมันเอาไว้ปิดขนมเฉยๆ ทีนี้ก็ ตัวต่อมาดีกว่า อันนี้ก็เป็นอิโนสเกะนะครับ ปึ๊บนี่เลยอิโนสเกะหมูป่า ต่อมาเสาหลักนะครับทั้งสองเริ่มจากเสาหลักเพลิงอย่างเรนโงคุกันก่อนนะครับ เรนโงคุซัง นี่ สวยงามสแตมป์ แล้วก็สุดท้ายนะครับเสาหลักเสียงอุซุยนะครับ ปึ๊บเปิดออกมา งั้นเดี๋ยวผมไปเอากระดาษมาสแตมป์ให้ดูนะครับผมไปกันเลยมาครับได้กระดาษมาแล้วนั้นเดี๋ยวเรามาปั๊มกันดีกว่านะครับ มาเริ่มจาก Tanjiro กันก่อนเลยนะครับ มันอาจจะเบี้ยวหน่อยนะเพราะว่าผมกะเอานะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปาบเขาให้ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยมา ดูลายสแตมป์ใกล้ๆกันนะครับ นี่เลย ก็คือมันมีชื่อด้วยนะเนี่ย เฮ้ยเจ๋งครับผมเนี่ยมันจะมีชื่ออยู่นะ อ้าวไม่ใช่ชื่อมันเป็นตาลิขสิทธิ์นะครับ นี่ลายสแตมป์ก็สวยงามเลยนะครับเนี่ย สวยครับสวย ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวแก้วน้ำและสแตมเปอร์ดาบพิฆาตอสูรนะครับ โดยรวม2ชิ้นนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้าง สวยงามดีนะครับ ก็ธีมสีมันมาเหมือนกันไงทั้งสแตมป์แล้วก็แก้วเนี่ยคือสีดำสีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับ ใครที่เป็นแฟนยายบะนี่ก็สามารถตามเก็บกันได้นะครับผมนะ kimetsu no yaiba และตัวที่เป็นของแถมขนม bigga เนี่ย ของดาบพิฆาตอสูรนะครับเรียกได้ว่าออกมาเยอะมากๆนะครับผมใครที่เป็นแฟน เรื่องนี้นี่บอกเลยว่าเก็บกันแบบจุกๆเลยนะครับ โอเคครับนั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย